ลาล่าอาร์สยามผิดตรงไหน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ถูกชาวเน็ตคอมเมนต์แซะแรง จนเกิดกระแสดราม่ามาตลอดสำหรับลาล่าอาร์สยามหรือลาล่าขวัญนภาเรืองศรีที่ล่าสุดมีประเด็นดราม่าครั้งใหม่ หลังถูกเกรียนคีย์บอร์ดเหน็บแรงในทำนองว่าโกหกเรื่องมีลูก แต่แท้จริงแล้วเป็นลูกของน้องสาว ไปจนถึงทำไมดาราชอบไปให้คนอื่นท้องให้ แล้วมโนว่าเป็นลูกของตัวเอง งานนี้ทางรายการเผ็ดมันบันเทิงทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 จึงไม่รอช้า รีบต่อสายตรงไปหาเจ้าตัวในทันที อัปเดตการเป็นคุณแม่ลูกอ่อนของเราหน่อย ก็ยากนะ ก็คือไม่ได้คลอดออกมาเองนะ แต่ก็เลี้ยงยากมากเลย อยู่เฉยๆก็เกิดดราม่าขึ้นมาได้ยังไง คือจริงๆไม่อยากพูดเรื่องนี้ เพราะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน เพราะถ้าลูกมาเห็นข่าวในอนาคต และเขาจะรู้สึกแย่ว่าเขามีแม่กี่คน แต่เราก็ไม่เข้าใจชาวเน็ตเหมือนกันที่ออกมาบอกว่าทำไมดาราชอบให้คนอื่นท้องให้ แล้วมโนว่าเป็นลูกของตัวเอง เราจะบอกว่าเด็กคนหนึ่งที่เราเลี้ยงเขามาเนี่ย เราไม่ได้เลี้ยงเขาเหมือนลูกหมาที่แบบว่าไม่ชอบก็เอาไปปล่อยวัด แต่คนนี้เขาคือลูกของน้องสาวเรา เขาคือคนในครอบครัวจริงๆ ซึ่งเราเลี้ยงเขาด้วยความรักจากใจ คอยเตรียมส่งเสียในด้านการศึกษาและวางแผนอนาคตไว้อย่างดี มีคอมเมนต์มาแซะเราเยอะ หลายคอมเมนต์มากเลย แต่ไม่อยากออกมาฟาด ถ้าออกมาฟาดแล้วจะต้องมานั่งเสียใจกับสิ่งที่เขากำลังดูถูกเราทำไม การที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีผัวแต่อยากมีลูก ซึ่งเรามีศักยภาพมากพอที่จะเป็นแม่ไง ถึงวันนี้เราจะท้องไม่ได้ หรือว่าร่างกายฉันไม่แข็งแรงพอที่จะท้องได้ แต่ฉันสามารถเลี้ยงเด็กคนหนึ่งให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ คือรับเป็นลูกบุญธรรมเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ เด็กคนนี้ก็คือรับเป็นลูกบุญธรรมเลย ให้ใช้นามสกุลเราเลย สงสัยไหมทำไมต้องมาโจมตีลงที่เด็กด้วย เราว่าคนติดนิสัย คือพอมีคนเปิดก็จะมีคนตาม แล้วพอมีคนที่เข้ามาปกป้องเราก็จะมีคนเข้ามา support แต่ถ้ามีคนเปิดก็จะมีคนเข้ามาดราม่ากับเราต่อ เพราะเขาจะคิดว่าถ้ามีคนด่าเราเยอะ มันเหมือนว่าเขาคิดว่าทำสำเร็จแล้ว อันนี้เราให้ลองสังเกตดูนะ แค่จะบอกว่าอย่าให้ค่ากับคนกลุ่มนี้เลย เพราะสุดท้ายเขาก็ไม่ได้มาช่วยเราเลี้ยงลูก แล้วก่อนที่เขาจะมองค่าเรากับลูกแบบนี้ เขาคงเป็นคนที่ไม่มีคุณภาพ หรืออาจจะเป็นครอบครัวที่ไม่มีคุณภาพ ก็เลยคิดว่าปล่อยผ่านดีกว่า เพราะเรื่องเด็กมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ขอฝากทิ้งท้ายถึงชาวเน็ตที่มาเป็นพี่เลี้ยงจำเป็นให้ ขอบคุณในความหวังดี ก็อยากให้ทุกคนเบาๆกับเรื่องดราม่า เพราะว่าเด็กเขาเหมือนผ้าขาวที่บริสุทธิ์ เพราะในอนาคตถ้าเขากลับมาอ่านเจอในสิ่งที่แม่เขาไม่ได้ทำ มันก็คล้ายสีที่มาป้ายเปื้อนผ้า เราเองก็รู้สึกไม่สบายใจด้วย ขอให้เด็กเขาได้อยู่ในแบบธรรมชาติของเขาเถอะ และเราก็เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราจะสามารถทำหน้าที่ให้ดีกว่านี้ ให้เขาเกิดขึ้นมาเป็นเด็กดีที่มีคุณภาพ และเดี๋ยวพ่อแม่เลี้ยงชาวเน็ตทั้งหลาย ก็จะมาบอกอีกว่าเราเลี้ยงลูกไม่ดี เราอยากจะบอกเขาว่าแต่ละบ้านก็มีสไตล์การเลี้ยงลูกที่แตกต่างกัน อยากจะขอให้ support และเป็นกำลังใจให้กันมากกว่ามาด่ากันค่ะ